หันไปหา
เดี๋ยวมันขาว สวัสดีครับ แจ้งผลการเข้าพบเจ้าที่ขนส่งนะครับเรื่องผมโดนอายัดทะเบียน ก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ก็ยอมรับผิดนะครับ มันโดนความเร็วของเจ้าหน้าที่ขนส่งตรวจจับจาก GPS นะครับได้เอาไปเสร็จมาเลย ตรวจจับจาก GPS ที่ติดรถเนี่ยนะครับ ก็โดนสองเทื่อ เจ้าหน้าที่เขาตอนแรกเขาแจ้งมาว่าจะปรับ 3,000 แต่ว่า ก็เลยขอ ได้ ก็เลยลดลงปรับครั้งละ500นะครับ ก็ถือว่า เขาเห็นใจเขาอยู่ ความผิดในเรื่องความผิดนะบ่ได้ปฏิเสธหรอกครับเพราะว่า มันตรวจจับจากเครื่องมือตัวนี้ตัว GPS นะครับรถขนส่งที่มี GPS ติดหน้ารถ พื้นที่ของจังหวัดตากนะครับ มันจะมีพื้นที่เสี่ยง เขาเอิ้นพื้นที่เสี่ยงเขาสิห้ามจุด จุดนั้นตรวจจับจากเจ้าหน้าที่ขนส่งเลยนะครับ จาก GPS ติดรถเนี่ยมันจะฟ้องขึ้น ฟ้องขนส่งเลย ว่าเฮา ขับรถเกินในเขตพื้นที่นั้นๆตรงดอยลวกนะครับกม.ที่เนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วที่ให้ เอกสารมา ช่วงกิโลเมตรที่60ถึง70อะครับ10กิโล ห้ามเกิน40ห้ามเกิน40กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ยืดหยุ่น เพราะว่ายืดหยุ่นให้ถึง60อยู่ แต่ผมขับเกินผมขับ68กับ71อะครับมันเป็นช่วงลงเนิน เป็นช่วงลงเนินอยู่ดอยลวกทางไปแม่สอดนะครับจังหวัดตาก กับว่าไปยังตรงนั้นเขาผิดเขาก็ยอมรับผิดเสียค่าปรับถอนอายัดเรียบร้อยครับแต่ที่ผมเข้ามานี่คือ ผมข้องใจผมบ่เข้าใจว่า เป็นหยังผมคือบ่ได้ใบสั่ง ผมคือบ่ได้รับใบสั่งจากอันเลยหรือว่าใบเอกสารนี่ยังเกี่ยวกับความผิดตรงเนี้ย ผมบ่เคยได้รับนะครับบัดนี้เข้าไปถามขนส่งแล้ว เขาให้คำตอบว่าทางขนส่ง ส่งไปหาประกอบการ ทางประกอบการที่ผมเช่าประกอบการเขาใช้อยู่ แต่ว่าทางประกอบการบ่ได้ส่งเอกสารตรงนั้นให้ผม มันก็บ่แม่นความผิดของทางขนส่งแล้วบัดนี้ ก็เป็นความผิดทางประกอบการ อันนี้เฮาก็บ่อยากไปเรื่องมากกับเขา ก็ยอม ก็ขอเขา ขอทางขนส่งนี่แหละ ขอให้ลดค่าปรับให้ เขาก็ปรับให้ข้อหาละ ปรับให้ข้อหาละ 500 ผมก็เสียไปแล้ว แต่ว่าตอนเข้าไปตอนแรกก็เจอคำเว้าคำจาที่บ่ใคร่ลื่นหูปานใดเนาะ เฮามันคนบ่มีสีมีหยัง ไปพ้อ ไปติดต่อราชการ เฮาสิโดนคำเว้าแบบบ่ใคร่เนียนหูปานใดครับ ก็บ่เป็นหยังดอก เรียบร้อยแล้วครับ สรุปว่าผิด เฮาผิดนั่นล่ะ เขามีข้อมูล ผมก็บ่เข้าใจนะ ผมบ่รู้เนาะว่า อ้าว ผมผิดหม่องใด มันตรวจจับจากกล้องตำรวจ หรือว่าตรวจจับจากเครื่องมือ GPS ก็ได้รู้แล้วว่า GPS มันฟ้องมาทางขนส่งว่าในจุดเสี่ยงตรงนั้น ผมใช้ความเร็วเกิน รอบแรก 68 รอบที่สอง 71 นะครับ แต่ว่าก็บ่เข้าใจคือกัน มันต้องแจ้งข้อหาก่อนบ่ หรือว่าจั่งใด เมื่อกี้ผมก็ลืมสอบถาม แจ้งข้อหาก่อน ก่อนสิอายัด แต่อันนี้ผมโดนอายัดเลยนะ ผมสิไปทำการโอนรถอยู่ที่ขนส่งจังหวัดระยองอะครับ ทางเจ้าหน้าที่ขนส่งระยองเขาบอกว่าผมติดอายัดทะเบียนอยู่ที่จังหวัดตาก ผมก็เลยงงอะ ในเมื่อ เอ๊ะ อยากเข้ามาสอบถามว่า ผมโดนของกล้องตรวจจับของตำรวจ หรือว่าเป็น GPS ของขนส่งที่ตรวจจับผมอะนะครับ ผมอยากเข้ามาสอบถามส่ำนี้ เหตุผลของผม แล้วก็สิมาขอลดค่าปรับนั่นล่ะ ว่าง่ายๆ ขอความเห็นใจ เพราะมันหลายโพด เขาแจ้งมา 3,000 นะครับ ตอนแรก แต่กับเจ้าที่ผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่นมีน้ำใจอยู่ เพิ่นก็เว้านำดีอยู่ เพิ่นเห็นใจ เพิ่นเอาปรับให้ข้อหาละ 500 ผมโดนสองครั้งนะครับ เมื่อกี้นี่ขออภัยที่ตัดไลฟ์สดไป เพราะว่าผมต้องค้นเอาเบอร์ไอ้ทางประกอบการ เพื่อที่โทรหาไอ้เจ้าที่เขาคุยกันกับประกอบการนะครับ เขาบ่ยอมคุยกับผมอ่ะ ก็สรุปเสร็จแล้วนะครับ เข้าใจแล้วว่าเจ้าของโดนจับ โดยอันไหน โดยกล้องหรือว่าโดย GPS ก็คือโดนจาก GPS ครับ GPS มันฟ้องในพื้นที่ของดอยลวก กม. ที่ 60 ถึง 70 ระยะทาง 10 กิโลเมตรครับ ตรงนี้เขาสิเน้นเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเป็นจุดเสี่ยง จุดอันตราย รถมันเกิดอุบัติเหตุดูตรงนั้น กลับแล้วครับ วันนี้ก็สิไปทำการโอนได้แล้ว บ่ติดหยังแล้ว ขอบคุณหลายๆ ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งในรอบแรก 100 กว่า เสร็จแล้วล่ะครับ ผมขอจบไลฟ์สดไว้เพียงส่ำนี้แล้วกันเนาะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ